ฮัลโหลสวัสดีค่ะ มาพบกับแอป zepeto อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนหาของฟรีจำนวน 3 ชิ้นนะคะ แต่ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้เลื่อนขึ้นเลยนะคะ ก็เลื่อนที่จะมีคำว่าเก็บขยะและรับไอเทม limited edition เราวงกลมไว้ให้เลยค่ะ ก็กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้าไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ให้ทุกคนนะคะเลื่อนขึ้นไปเลยค่ะ ก็จะมีคำว่าภารกิจที่ 1 ร่วมกันบริจาคนะคะ ภารกิจที่ 2 ก็คือรับไอเทม Limited Edition นะคะ นี่นะคะ อันแรกก็จะเป็น 30 ชิ้นได้หมวก อันที่ 2 10 ชิ้นได้กระเป๋า อันที่ 3 50 ชิ้นนะคะที่ได้เสื้อ วิธีเข้าร่วมก็คือไป downtown แล้วก็รอขยะปรากฏแล้วก็หยิบขยะค่ะ นี่นะคะเราก็เลื่อนไปจนสุดเลยนะคะทุกคน พอเราเลื่อนไปจนสุดแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะเจอตรงนี้ค่ะ มันจะเขียนว่าไป downtown อนาคตนะคะ พอจากนั้นแล้วนะคะก็กดค่ะ พอกดได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นก็กดเล่นได้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็รอนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเข้ามาอยู่ใน downtown อนาคตแล้วนะคะ เราก็ต้องรอให้ถุงขยะปรากฏก่อนนะคะ นี่ค่ะทุกคนถุงขยะปรากฏแล้ว เราก็ต้องรีบเก็บเอานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่รีบเก็บนะคะ เราจะโดนแย่งค่ะ ไม่โดนแย่งก็ถุงขยะจะหายไปนะคะ จากนั้นเราก็ต้องรีบเก็บนะคะ เก็บให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็คือเกิน 10 นะคะ ไม่งั้นก็ 30 ค่ะ เราก็มาเดินหาเลยนะคะ เจอแล้วก็กดหยิบได้เลยนะคะ เราก็จะได้สติกเกอร์ 1 อันนะคะ ได้ถุงขยะ 1 อันก็จะได้สติกเกอร์ 1 อันนะคะ ขยะได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ออกจาก world นะคะทุกคน แล้วก็มาเช็คตรงเหมือนเดิมเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน แล้วก็เลื่อนขึ้นนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้เราเก็บขยะได้ 17 ชิ้นนะคะ เราก็จะได้กระเป๋านะคะ พอเราได้กระเป๋าเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ ออกจากนี่แล้วก็กดไปที่ข้อความค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นคลังของขวัญตรงนี้เลยนะคะ กดรับของรางวัลไปเลยค่ะ พอกดรับแล้วเราก็จะมาลองใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าเนี่ยราคากี่เซมนะคะทุกคน แล้วก็กดคำว่ารายละเอียดเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนกระเป๋าละราคา 50 เซมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะ